คืออัตภาพร่างกายของเรานี้เอง ฉะนั้น ร่างกายนี้จึงถือได้ว่าเป็นอริยสัจธรรม การพิจารณาให้รู้แจ้งในกายนี้ ก็เท่ากับรู้แจ้งเห็นจริง ในอริยสัจนั่นเอง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง พระอาจารย์มั่น จำพรรษาอยู่ที่ป่าบ้านค้อ อำเภอผือ จังหวัดอุดรธานี ปีนี้ ท่านได้แนะนำข้อปฏิบัติ แก่พระภิกษุเป็นจำนวนมาก ได้แก่พระอาจารย์สุวรรณ สุจินโน พระอาจารย์สิงห์ ขันตยาคโม พระอาจารย์แหวน สุจินโน และพระอาจารย์ตื้อ ซึ่งปฏิบัติได้ฌานกันมาบ้างแล้ว ว่าไม่ให้หลงไหลอยู่ในฌาน ผู้ต้องการพ้นทุกข์จริงๆแล้ว ต้องไม่หลงในความเป็นเหล่านั้น ฌานคือความรู้พิเศษ ที่เกิดขึ้นระหว่างแห่งความสงบ เป็นต้นว่า ฌานระลึกชาติหนหลังได้ ฌานรู้จักเหตุการณ์ในอดีต ฌานรู้จักเหตุการณ์ในอนาคต รู้จักวาระจิต ความนึกคิดของบุคคลอื่นเป็นต้น เหล่านี้ ล้วนแต่เป็นวิชาที่น่าอัศจรรย์มากทีเดียว แต่ถ้าหากว่าหลง และติดอยู่ในฌานเหล่านี้แล้ว จะทำให้เกิดความเนิ่นช้า ในการปฏิบัติ เพื่อให้เข้าสู่อริยสัจธรรม แต่ฌานเหล่านี้ เป็นอุปกรณ์อย่างดีพิเศษ ในอันที่จะดำเนินจิต เข้าสู่อริยสัจ หรือการทรมานบุคคลบางคน แต่จะต้องรู้ว่า มันเป็นญาติ อย่ายินดี หรือติดอยู่เพียงเท่านั้น เพราะเท่ากับว่า มันเป็นผลพลอยได้ เกิดจากบำเพ็ญจิต เข้าสู่พระอริยสัจ ถ้าหากว่าเราไปยินดี หรือไปติดอยู่เพียงเท่านี้แล้ว ก็จะก้าวเข้าไปสู่ความพ้นไปจากทุกข์ไม่ได้ แม้แต่พระเทวทัต ในสมัยครั้งพุทธกาล ก็สำเร็จฌานถึงห้าประการ แสดงฤทธิ์ ต่างได้สมกับความประสงค์ แต่หลงอยู่ในความรู้ฌานของตน เกิดทิฏฐิมานะว่า ตนเก่ง ตนดี ถึงกับต้องการจะเป็นพระพุทธเจ้า แต่ที่ไหนได้ ในที่สุด โดยอาศัยฌาน กลับต้องเสื่อมทุกอย่าง ไม่พ้นทุกข์ ไม่เข้าถึงอริยสัจ แต่กลับตกนรกไปเลย พระอาจารย์มั่น ได้ออกธุดงค์หาความสงบ อยู่กับความวิเวก อยู่ทางภาคเหนือเชียงใหม่ เชียงราย เป็นเวลาสิบสองปี ในที่สุด ท่านก็กลับมายังภาคอีสานบ้านเกิดของท่าน เพื่อเป็นกำลังใจแก่ศิษย์ เป็นแกนกลาง ในการปฏิบัติ และเผยแพร่ธรรม พระอาจารย์มั่น ได้มาจำพรรษาอยู่ที่วัดป่าบ้านหนองผือ จังหวัดสกลนคร เป็นเวลาถึงห้าปี ที่นี่ ท่านได้วางแผนงานสุดท้ายให้กับศิษย์ วาระสุดท้ายแห่งชีวิตของท่าน ก็มาถึงในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง หลังจากที่ตรากตรำกลำงานมาหนัก ท่านไม่สบาย อาการหนักขึ้นทุกๆวัน ทั้งหมอและศิษย์ ช่วยกันรักษาพยาบาล แต่ปรากฏว่า อาการก็ไม่ดีขึ้น พระอาจารย์มั่น ได้สั่งกับบรรดาศิษย์ที่ใกล้ชิดว่า ชีวิตของเรา ใกล้จะสิ้นแล้ว ให้รีบส่งข่าวไปบอกแก่คณาจารย์ ที่เป็นศิษย์เรา ทั้งใกล้ และไกล ให้รีบมาประชุมกันที่บ้านหนองผือนี้ เพื่อจะได้มาฟังธรรมะ เป็นครั้งสุดท้าย ลูกศิษย์ลูกหาเมื่อได้ยินดังนั้น ก็ได้กระวีกระวาด ติดต่อกันอย่างรีบด่วน เมื่อลูกศิษย์ทั้งหลายมาพร้อมหน้ากัน ท่านได้ลุกขึ้นนั่ง แสดงธรรมแก่ศิษย์ มีเนื้อหาความตอนหนึ่งว่าการปฏิบัติจิต ถือเป็นเรื่องสำคัญ การทำจิตใจให้สงบ ถือเป็นกำลัง การพิจารณาอริยสัจ ถือเป็นการถูกต้อง การปฏิบัติข้อวัด มีการฉันหนเดียว เป็นต้นทางพระอริยะ ผู้เดินผิดทาง ย่อมไม่ถึงที่หมาย คือพระนิพพาน พวกชาวบ้าน อยากให้ท่านมรณภาพที่บ้านหนองผือ แต่ท่านบอกว่า เราจะไม่มรณภาพที่นี่ เพราะถ้าเราตายที่นี่แล้ว คนทั้งหลาย ก็จะพากันมามาก จะพากันฆ่าเป็ด ฆ่าไก่ ฆ่าสัตว์ทั้งหลาย เนื่องด้วยศพของเรา จะทำให้ชาวบ้านเป็นบาป สมควรที่จะจัดให้เราไปมรณภาพ ในจังหวัดสกลนครเถิด นับตั้งแต่ผมบวชมา ไม่เคยคิดให้สัตว์ได้รับความลำบากเดือดร้อน โดยไม่ต้องพูดถึงการฆ่าเขาเลย มีแต่ความสงสาร เป็นพื้นฐานของใจตลอดมา ทุกเวลา ได้แผ่เมตตาจิต อุทิศส่วนกุศลให้แก่สัตว์ไม่เลือกหน้า โดยไม่มีประมาณตลอดมา เวลาตายแล้วจะกลายเป็นศัตรูคู่เวรแก่สัตว์ ให้เขาล้มตายลงจากชีวิตที่แสนรักของแต่ละตัว เพราะผมเป็นเหตุเพียงคนเดียวนั้นผมทำไม่ได้ อย่างไรก็ขอให้นำผมออกไปตายที่สกลนคร เพราะที่นั่น เขามีตลาดอยู่แล้ว คงไม่กระเทือนชีวิตสัตว์มากเหมือนที่นี่ เพียงผมป่วยยังไม่ถึงตายเลย ผู้คนพระเณร ก็พากันหลั่งไหลไม่หยุดหย่อน และนับวันมากขึ้นโดยลำดับ ซึ่งพอเป็นพยานอย่างประจักษ์แล้ว ผมตายได้ทุกกาลสถานที่ ไม่อาลัยเสียดายร่างกายนี้เลย เพราะผมได้พิจารณาทราบเรื่องของมันตลอดทั่วถึงแล้ว ว่าเป็นเพียงส่วนผสมของธาตุรวมกันอยู่ชั่วระยะกาล แล้วก็แตกทำลายลงไป สู่ธาตุเดิมของมันเท่านั้น จะมาอาลัยเสียดายหาประโยชน์อะไร เท่าที่พูดนี้ ก็เพื่อความอนุเคราะห์สัตว์ อย่าให้เขาต้องมาตายพร้อมกัน เป็นป่าช้าผีดิบ วางขายเกลื่อนอยู่ตามริมถนนหนทาง อันเป็นที่น่าสมเพชเวทนาเอาหนักหนาเลย ซึ่งไม่สุดวิสัย ที่จะควรพิจารณาแก้ไขได้ในเวลานี้ ฉะนั้น จึงขอให้รีบจัดการ ให้ผมได้ออกไปทันที กับเวลาที่ยังควรอยู่ในระยะนี้ เพื่ออนุเคราะห์สัตว์ ที่รอตายตามผมอยู่เป็นจำนวนมาก ให้เขาได้มีความปลอดภัยในชีวิตของเขาโดยทั่วกัน หรือใครมีความเห็นอย่างไร พูดได้ ในเวลานี้ ชาวบ้านหนองผืออัดอั้นตันใจ จะพูดว่าอย่างไรก็หมดหนทางแล้ว สุดท้ายก็คือประชุมกันเพื่อไปส่งท่าน ภิกษุสามเณรในเช้าวันนั้น ต่างก็รีบฉันกันแต่เช้า ครั้นเมื่อถึงกำหนดเวลา ซึ่งเป็นวันไปจากบ้านหนองผือของพระอาจารย์มั่น ชาวบ้านทั้งแก่เฒ่าและหนุ่มสาว หลั่งไหลเข้ามาในวัดอย่างคับคั่ง ทุกคนในมือถือดอกไม้และธูปเทียน นำเข้าถวายพระอาจารย์มั่น แล้วก็กล่าวขอขมาลาโทษ พร้อมทั้งสะอึกสะอื้น น้ำตาร่วงไหลทุกคน ส่วนพระเณร เถรานุเถระ ได้มาประชุมกันที่หน้ากุฏิใหญ่ของพระอาจารย์มั่น จัดแคร่หามสำหรับหาม ที่มุงด้วยผ้าขาวมาวางไว้ข้างบันได เมื่อทุกอย่าง